สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอมาเก็บตกข่าวคราวการเสริมทัพในเลกที่สองของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตกเป็นกระแสให้พูดถึงกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วกับการที่พวกเขาได้ตัวกองหลังชาวบราซิเลียนระดับที่มีดีกรีเป็นถึงกัปตันทีมของฟลูมิเนนเซ่อย่างดิเกามาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าแบบสุดเซอร์ไพรส์ ซึ่งการตัดสินใจย้ายมาเล่นในลีกไทยของดิเกาในครั้งนี้ก็ได้ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนฟุตบอลชาวบราซิลกันอยู่มากพอสมควร แต่พวกเขาจะมีมุมมองต่อการมาเล่นที่เมืองไทยของเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบสอง ปีคนนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงการย้ายมาเล่นในเมืองไทยของดิเกาด้วยความประหลาดใจครับว่า ประเทศไทยเหรอ โอ้พระเจ้า ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่า เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกเศร้า ส่วนชาวบราซิลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจครับว่า มันมีบางสิ่งที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้ที่ทีมจากไทยจะจ่ายให้ดิเกามากกว่า สามแสนห้าหมื่น เลยเหรอ มันเป็นอะไรที่บ้ามาก ซึ่งตัวเลขที่เขาได้พูดถึงมาตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นสกุลเงินไหน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าการออกจากบราซิลไปยังประเทศไทยมันต้องมีข้อเสนอที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาพูดถึงการเสียดิเกาออกจากทีมไปของทีมฟลูมิเนนเซ่ว่า จากตำแหน่งที่เราจะลุ้นได้ไปเล่นในถ้วยลิเบราตอเลสคัพก็คงจะกลายเป็นการหนีตกชั้น ส่วนชาวบราซิลคนต่อมานี่ก็มองว่าแฟนฟลูมิเนนเซ่คงจะต้องเศร้าอย่างมากเมื่อรู้ว่าต้องเสียดิเกาไปให้ทีมจากประเทศไทย แต่จากตรงนี้แฟนฟลูมิเนนเซ่คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า สิ่งที่มันน่าตลกที่สุดก็คือแฟนบอลคู่แข่งขันมักจะคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดี ส่วนแฟนฟลูมิเนนเซ่คนต่อมาได้มากล่าวถึงนักเตะรายนี้ว่า ดิเกาจะต้องถูกจดจำไปตลอดกาลโดยแฟนตัวจริงของฟลูมิเนนเซ่ เขาคือแชมเปี้ยนของทุกสิ่ง แต่จากตรงนี้เนี่ยแฟนบอลคนต่อมานั้นกลับได้มีความรู้สึกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ชายคนนี้ได้จากไป เขาเป็นกองหลังที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างแน่นอน ผมไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า มันน่าเวทนานะที่เขาต้องไปเล่นที่ประเทศไทย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในประเด็นนี้อีกว่า ผมก็แค่รู้สึกเสียใจกับทีมจากประเทศไทยทีมนี้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงที่ปกป้องดิเกาครับว่า ถ้าคุณไม่ชอบผู้เล่นแบบเขา คุณก็คงมีความสุขที่เขาจากไป มันโอเคที่คุณจะรู้สึกอะไรแบบนั้น แต่คุณก็ควรที่จะให้เกียรติเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องไปเหยียดหยามกัน ผมแค่ปรารถนาว่าเขาจะมีความสุขที่นั่น ได้พัฒนาและก็ได้เรียนรู้ในเรื่องฟุตบอล ผมแน่ใจว่าเขาจะสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ดิเกานั้นเคยสร้างฤดูกาลที่สวยงามที่ฟลูมิเนนเซ่ ถ้าไม่ใช่เขากับลูกัส เราก็คงไม่ได้แชมป์อย่างที่เคยเป็น แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็มาโต้แย้งครับว่า ผมคิดว่าเราคว้าแชมป์ได้เพราะว่ามีเพลย์เมคเกอร์ในแดนกลางที่ดีต่างหาก ในตอนนี้ผมขอขอบคุณซานต้าที่ได้นำพาเขาออกไปจากทีม เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวว่า ดิเกานั้นเป็นแชมป์ได้ก็เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยผู้เล่นอย่างติอาโกซินบาและก็ลีโอนาร์โดยูซิบิโอ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ว่า คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้แต่ว่าไม่เห็นความสำคัญของดิเกาได้อย่างไร เขาเป็นไตรโคลอที่แท้จริงที่ช่วยปกป้องทีมในหลายๆ ครั้ง และก็ได้แสดงถึงเกียรติในการได้สวมเสื้อของไตรโคลอ ผมหวังว่าดิเกาจะประสบแต่โชคดี ซึ่งไตรโคลอเนี่ยเป็นหนึ่งใน nickname ของทีมฟลูมิเนนเซ่ครับที่เป็น nickname เดียวกันกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในศึกเจลีก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่มีมุมมองต่อการย้ายทีมในครั้งนี้ของดิเกาว่า มันคงต้องมีเงินจำนวนมากสำหรับผู้เล่นที่จะยอมออกจากการเล่นฟุตบอลในประเทศบราซิล แล้วไปเล่นฟุตบอลในประเทศไทย ที่มันจะเป็นที่ซึ่งไม่มีใครจะได้ยินหรือว่าได้เห็นเขาเล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่กล่าวในทำนองที่ว่า นี่มันเป็นข่าวดี ฟลูมิเนนเซ่จะกลับมาเป็นฟลูมิเนนเซ่อีกครั้ง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการออกจากทีมไปของดิเกาแบบใจร้ายนิดหนึ่งครับว่า จงไปกับพระเจ้า เราจะไม่คิดถึงคุณ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเซนเตอร์แบ็กรายนี้ว่า เขามีทั้งเกมที่ดีแล้วก็เกมที่แย่ ผมเองไม่ได้ไม่ชอบเขา แต่ในปี สองพันสิบสาม ที่เราหนีตกชั้น เขาเองก็อยู่ในทีม ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงดิเกาในเชิงประชดประชันครับว่า เขาเป็นชายที่โดนใบแดงมากที่สุดของฟีฟ่าอีกด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกไม่อยากจะเชื่อครับว่า ทีมในกลุ่ม top six ของประเทศบราซิล เสียผู้เล่นตัวหลักให้กับทีมฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ยนะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับครับว่า พี่ชาย นี่มันเป็นเรื่องของเงิน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองเรื่องนี้ว่า มันไม่มีอะไรที่เสียหาย เขาอายุ สามสิบ ต้นๆแล้ว และก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเงิน อาชีพฟุตบอลนั้นมันสั้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า เขาได้รับเกือบ สามแสน แต่ว่านั่งเป็นตัวสำรอง แฟนๆชาวริโอเดจาเนโรต้องขอบคุณฟ้าสำหรับการจากไปของเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า มันเป็นเรื่องที่ห่วยแตกที่จะมีกองหลังอายุ สามสิบ กว่ามาคอยเป็นตัว backup แล้วก็ได้รับค่าตัวในระดับที่สูง แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ยังคงมีความข้องใจในการตัดสินใจย้ายมาเล่นในไทยของดิเกาในครั้งนี้ครับว่า ผมไม่เข้าใจผู้เล่นที่ตัดสินใจแบบนี้เลย ทีมกำลังต่อสู้เพื่อลิเบอราโตเลสในปีหน้า ส่วนคนต่อมานี่มองการจากไปของดิเกาว่า นี่มันเป็นวิกฤตในฟลูมิเนนเซ่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่า เขาไม่ได้เป็นตัวจริงกับทีมมาสักพักแล้ว และเขาก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆ เมื่อมีการเปลี่ยนตัวในแดนหลังด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า วิกฤตอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นตัวเลือกในลำดับที่สี่ในแผงกองหลังด้วยอายุ สามสิบสอง ปี และก็มีค่าจ้างมากกว่า สองแสน ต่อเดือน แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ดิเกานั้นเป็นตัวสำรอง แต่ว่าก็เล่นได้ดียามที่ถูกส่งลงมาในสนาม เขาเป็นแชมป์บราซิลได้ถึงสองครั้ง สมควรได้รับความเคารพจากเราและเราเองก็มีตัวแทนของเขาแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองว่า ผมไม่สนใจหรอกนะว่าเขาจะไปที่ไหน แต่ว่าเราไม่สามารถจ่ายเงินเรา สองแสนห้าหมื่น ต่อเดือนให้ผู้เล่นที่เป็นเพียงตัวสำรองได้ ส่วนคนต่อมาก็มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า เขาเป็นเพียงแค่ผู้เล่นสำรองที่นี่ แต่ว่าจะได้รับเงินมากขึ้นที่ไทย ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้อยากไปอยู่ที่ไทย และมันก็ไม่น่าจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล แต่คงเป็นเรื่องของการเงินแบบล้วนๆ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า มันเหมาะสมแล้ว เขาอายุ สามสิบสอง ปี เขาจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวแล้วในตอนนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า เขาก็เคยไปเล่นในอาหรับมาแล้วนะ และก็เป็นถึงไอดอลของที่นั่นด้วย ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ผมเองชอบดิเกามากนะ เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำและก็ต้องเป็นแพะรับบาปในหลายๆครั้ง แน่นอนว่าเขาก็เคยสร้างความผิดพลาด แต่ว่าเขาก็ได้แสดงถึงความเป็นเกียรติในการลงเล่นในสีเสื้อไตโครออยู่เสมอ โชคดีนะ ดิเกา ครับ ทั้งหมดนั้นก็คือความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวบราซิลต่อการย้ายมาเล่นในลีกไทยของดิเกาที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดมีความผิดพลาดณตรงจุดไหนประการใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ